สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแกะกล่อง iPhone se หนึ่ง ซึ่งผมได้รีวิวตัว iPhone se สอง กับ เอส อี สาม ไปแล้ว วันนี้ก็ให้มันครบไปเลยแล้วกันนะครับ ทั้ง เอส อี หนึ่ง เอส อี สอง เอส อี สาม เครื่องนี้ เอส อี หนึ่ง ผมซื้อมาจากใน TikTok ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับความจุ สิบหก จิก คือมันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วอะครับ มีแต่ สิบหก จิก ผมก็เลยจำเป็นต้องเอามาก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัว สิบหก จิกเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แต่โหลดแอปทั่วไปแอปพื้นฐานน่าจะ น่าจะได้อยู่ เกมน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อย่างแรกผมจะต้องแกะตัวถุงนี้ออกก่อน ห่อแบบนี้ดีนะผมว่าห่อถุงมาอีกชั้นหนึ่ง ช่วงเนี้ยฝนมันตกบ่อยด้วย ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าขนส่งเป็นพวกมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ นี่ครับ ข้างในก็เป็นกล่องอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวขอแกะก่อนครับ ดูจากราคาแล้วไม่น่ามีกล่องมีอะไรแถมมานะ ผมว่าน่าจะมีแค่ตัวเครื่องอย่างเดียว อ้าว ทำไมบับเบิ้ลหลุดมาอย่างนี้ล่ะ ไม่เป็นไร ในกล่องมีแค่นี้นะครับ หมดแล้ว อ้าว ยังเหลืออีกอันหนึ่งอีก เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ คือผมสั่ง เอส อี หนึ่ง ไม่ใช่เหรอ หรือผมสั่งผิด ผมขอดูคำสั่งซื้อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมมา คือผมสั่ง เอส อี หนึ่ง จริงๆ แล้วอันเนี้ยมันรุ่นอะไรกันครับเนี่ย iPhone หก เอส เหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่ หก เอส อะ แต่มันเป็น iPhone หก ครับทุกคน มันไม่มีตัว S ตรงใต้คำว่า iPhone แสดงว่ามันเป็น iPhone หก โอ้โห ด้านหน้าสติกเกอร์เต็มเลย เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวผมคงต้องคุยกับทางร้านแหละครับว่าส่งมาผิดหรือว่ายังไง คือ iPhone หก กับ iPhone se หนึ่ง เนี่ย มันแตกต่างกันเยอะนะครับ ไหนๆก็แกะมาแล้วทุกคน เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องสักหน่อยละกัน จะเปิดติดหรือเปล่าเนี่ย โอเค เครื่องยังเปิดติดนะครับ สแกนนิ้วใช้ไม่ได้แน่นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ แต่ว่ายังลื่นอยู่เลยนะครับเนี่ย iPhone หก เครื่อง แปด ปี เก้า ปีที่แล้ว iPhone หก อัปเดต iOS สูงสุดได้แค่ สิบสองจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ เครื่องโมเดล แอล แอล เครื่องนอกด้วย ความจุก็ หกสิบสี่ ดูนี่ครับทุกคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้ผมแค่เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เองนะครับ ดูครับ เครื่องมันร้อนจนห้ามใช้ไปแล้ว แล้วมันจะใช้งานได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปเปิดแอร์ดูก่อนนะว่ามันจะช่วยได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่า มาดูที่แบตเตอรี่ก่อนเลย แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสืบครับแบบนี้ เปลี่ยนมาใหม่แน่นอน แล้วก็นี่ครับ สแกนนิ้วใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นเป็นสีเทาๆแบบนี้ มาฟังลำโพงหน่อยว่าดังเป็นยังไง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ปกตินะครับ ลำโพงก็ถือว่าดังปกติไม่ได้เสียงแตกหรือว่าอะไร ตัว iPhone หก เนี่ยยังเป็นลำโพงเดียวอยู่นะครับ ตัวกล้องก็โฟกัสได้ปกตินะครับ แต่ตัวกล้องเนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยชัดอะทุกคน มันออกมัวๆนิดนึง กล้องหน้าก็ใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย กล้องหน้า iPhone หก ความละเอียดแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านหรือเปล่า ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วย แต่ภาพถือว่าดีอยู่นะ ขนาดผมเปิดแอร์ครับ ไม่ไหวเครื่องยังจะร้อนเลยนะครับ อ๋อ นี่ไงที่กล้องมันมัว มันมีคราบอะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ที่ในเลนส์กล้อง ถ้าไปใช้งานกลางแจ้งจริงๆเนี่ย มันจะรอดไหมครับเนี่ย ผมให้ดูอีกที่หนึ่งก็คือถาดใส่ซิมกับตัวเครื่องมันคนละสีกัน ถาดใส่ซิมมันจะเป็นสีดำเห็นไหมครับ ตัวเครื่องเป็นสีเงิน แสดงว่าสีเดิมคือสีเทา Space Gray อันนี้ผมอ้างอิงจากถาดใส่ซิมนะครับ ก็คือ body เปลี่ยนมานั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะคืนร้านหรือว่าผมจะเก็บไว้ใช้เองดี บางคนนึกในใจแล้วครับว่าพี่สภาพนี้พี่ยังจะเก็บไว้อีกเหรอครับ ก็ใช่ครับ สภาพนี้ก็ไม่น่าเก็บไว้หรอกครับ แต่ผมอยากเก็บไว้ทำคลิปบอกวิธีโหลดแอปใน iOS เวอร์ชันเก่า ตอนนี้มีคนถามมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปลองใช้งานก่อนว่าถ้าใช้งานกลางแจ้งที่ไม่มีแอร์เนี่ย มันจะใช้ได้ไหม เครื่องมันจะตัดแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยคลิปหน้าจะเป็นคลิปบอกวิธีโหลดแอปในเวอร์ชันเก่า แล้วก็การใช้งานอะไรต่างๆนะครับ ว่าใช้อะไรได้บ้าง หรือใช้อะไรไม่ได้บ้างนะครับ
Okay.
คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ